ฮัลโหล อ่าพร้อมแล้วขออาราธนาธรรมพร้อมกันนะครับ อุกาสาอุกาสาอุกาสา ธัมมาจโลกาธิปติสหปติ กัตอัญชลิงทิวรังยาจตา สันติทาตัสสะปรักขพุทธาสิกา เทเสตุธัมมังนุกัมปิมังปัจชัง
อิธานิตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปรินิพพานโตปัฏฐายะจตุปัญญาสุตตะปัญจสตาธิกานิทเวสังวัชระสหัสสานิอติกันตานิปัจจุปนการวเสนะอาสาระหะมหาสะ เตวีสติมังทินังวารวเสนะปนะ โสรวาโรโหติเอวังตัสสะภะคะวะโตปรินิพพานาสาสนายุกาลคณนา สัลลักเขตัพพาติ สุพระมัสดุพระพุทธศาสนายุกาลจำเดิม แต่ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นบัดนี้ล่วงแล้ว สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พรรษา ปัจจุบันสมัยกรกฎาคมมาศสุรทินที่ ยี่สิบสาม โสรวารพระพุทธศาสนายุกาลจำเดิมแต่ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น มีในอันจะพึงกำหนดนับด้วยประการฉนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ หันทธานิภิกขเว อามันตยามิโว วยธัมมาสังขารา อัปปมาเทนะสัมปาเทถา ติ ขอเจริญสุข ท่านสาธุชนทั้งหลาย ณ บัดนี้ อาตมาภาพ จะได้แสดงพระธรรมเทศนาเรื่อง พุทธประวัติ พรรณนาพระประวัติและพระจริยาวัตรของพระพุทธองค์ ตั้งแต่ประสูติจนปรินิพพาน เพื่อฉลองศรัทธาและประดับสติปัญญา ของพุทธศาสนิกชนให้งอกงามไพบูลย์ยิ่ง ในบวรพระพุทธศาสนาสืบไป เหตุการณ์สำคัญในชีวประวัติของพระพุทธเจ้า เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าในวันปุรณมีหรือวันเพ็ญเดือนหก พระนางเจ้าสิริมหามายาอัครมเหสีของพระเจ้าสุโธทนะ ได้เสด็จจากนครกบิลพัสไปสู่นครเทวทหะ ราชธานีของพระชนกชนนีของพระองค์ เพื่อไปประสูติพระโอรสตามโบราณราชประเพณีของอินเดียสมัยนั้น ในขณะเสด็จถึงอุทยานลุมพินี เขตติดต่อระหว่างนครกบิลพัสและนครเทวทหะ พระนางก็ได้ประสูติพระโอรสในสถานที่ซึ่งข้าราชบริพารจัดถวาย ภายใต้ต้นสาละคู่ เมื่อเชิญเสด็จพระนางสิริมหามายา และพระโอรสกลับเข้าพระนครแล้ว พระเจ้าสุโธทนะได้เชื้อเชิญนักปราชญ์ดาบส ธรรมนาจารย์มาทำนายลักษณะของพระกุมาร ในบรรดาบุคคลเหล่านั้น อสิตดาบสซึ่งเป็นผู้มีความรู้ความชำนาญกว่าคนอื่น เห็นลักษณะมหาบุรุษปรากฏชัดในพระกุมาร จึงกล่าวขึ้นด้วยความปิติว่า สาธุบัดนี้พระผู้เป็นจอมโลกนาถได้เสด็จอุบัติขึ้นแล้ว พระองค์จะได้ช่วยหมู่มนุษย์ทั้งมวลให้พ้นจากสังสารทุกข์ ข้าพเจ้าเสียใจนักที่แก่เกินไปที่จะได้มีโอกาสมีชีวิตอยู่ เพื่ออนุโมทนาในความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของพระราชกุมาร พระกุมารได้รับการขนานนามว่าสิทธัตถะ ซึ่งหมายความว่าเป็นผู้ยังประโยชน์อันไพศาลให้สำเร็จ ขณะที่ชาวสักยะทั้งปวงประกอบพิธีเฉลิมฉลองวันประสูติของพระราชกุมารอยู่นั้น พระราชินีมหามายาก็สวรรคตลง นับเวลาได้เจ็ดวันหลังจากวันประสูติพระกุมาร พระเจ้าสุโธทนะจึงได้ทรงสถาปนาพระนางมหาประชาบดีโคตมี พระคณิษฐภคินีของพระนางมหามายาเป็นพระมเหสีสืบต่อมา และพระนางก็รับหน้าที่เป็นพระมารดาเลี้ยง ของพระกุมารสิทธัตถะ ได้ทรงอุปถัมภ์ค้ำชูเจ้าชายสิทธัตถะเป็นอย่างดีตลอดมา เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะมีพระชนมายุสิบหกพรรษา จึงได้เข้าพิธีอภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงยโสธรา ธิดาผู้ทรงพระสิริโฉมเลอเลิศ แห่งกรุงเทวทหโกริยวงศ์ พระบิดาได้ทรงสร้างปราสาทขึ้นสามหลัง อันเหมาะสำหรับเป็นที่ประทับของเจ้าชาย และพระชายาในแต่ละฤดู มีหมู่สาวสวรรค์กำนัลใน ล้วนแต่เลอโฉมคอยปฏิบัติฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรีให้พระองค์ได้รับแต่ความเพลิดเพลินอยู่ตลอดเวลา แต่วันหนึ่งขณะที่เจ้าชายสิทธัตถะ ประทับรถประพาสไปตามถนนสายต่างๆในนครหลวงกบิลพัสพระองค์ได้ประสบกับภาพที่ทำให้พระองค์สังเวชสลดพระทัยมาก เพราะไม่เคยพบเห็นมาก่อนภายในกำแพงวังนั่นก็คือภาพคนแก่คนเจ็บและคนตาย ภาพสุดท้ายที่พระองค์พบในวันนั้นคือภาพนักบวชผู้ทรงศีล พระองค์รู้สึกสลดสังเวชต่อสามภาพแรก แต่ทรงรู้สึกชื่นชมยินดีและเลื่อมใสในภาพที่สี่คือภาพนักบวชยิ่งนัก การได้เห็นนักบวชผู้มีร่างกายแข็งแรงมีจิตใจผ่องใส โดยไม่มีความฟุ่มเฟือยใดๆในชีวิตทำให้พระองค์ทรงเลื่อมใสยิ่งนักพร้อมกับเชื่อมั่นว่าการปฏิบัติตามศาสนาเป็นจุดประสงค์เดียวที่สมควรแก่มนุษย์เพราะทำให้มนุษย์เป็นอิสระจากความสุขชั่วคราวและหลุดพ้นไปจากความทุกข์ อันเกิดจากความแก่ความเจ็บและความตายดังนั้น พระองค์จึงได้ตัดสินพระทัยอย่างเด็ดเดี่ยวที่จะเสด็จออกผนวดแสวงหาทางพ้นทุกข์แม้สนมสาวสวรรค์กำนัลใน จะพยายามใช้ศิลปะฟ้อนรำขับประโคมจนสุดสามารถก็มิอาจทำให้พระองค์กลับใจได้ราตรีหนึ่งหลังจากที่พวกสาวสนมหลับไหล มีอาการวิกลวิการน่าเกลียดน่าสังเวชดุจซากศพปราศจากวิญญาณ ทำให้เจ้าชายสิทธัตถะเกิดความเบื่อหน่ายต่อภาพนั้นเป็นยิ่งนัก จึงเลี่ยงเข้าไปห้องบรรทมพระชายา ซึ่งกำลังบรรทมหลับพระหัตถ์โอบรัดราหุลกุมารไว้ในวงแขน เจ้าชายสิทธัตถะประทับทอดพระเนตรภาพมเหสีสุดที่รักและพระโอรส น้อยสุดที่เอ็นดูนั้นเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็ตัดสินพระทัยจากไป ประทับบนหลังม้ากันทกะ ทรงมุ่งสู่ป่าณการบัดนั้น พระองค์ทรงเปลื้องเครื่องทรงของกษัตริย์ทิ้ง ใช้พระขรรค์ตัดพระเมาลีแล้วได้ทรงเพศเป็นนักบวชแต่กาลนั้นเป็นต้นมา พระองค์ทรงใช้เวลาหกปีในการศึกษาคำสอนที่ยากที่สุดของลัทธิศาสนาต่างๆ ทรงทรมานพระองค์ด้วยการบำเพ็ญตบะอย่างแก่กล้าที่สุด ทรงอดพระกยาหารกั้นลมหายใจด้วยหวังว่าการทรมานร่างกายนี้พระองค์จะได้บรรลุสัจธรรม แต่พระองค์เกือบสิ้นพระชนม์โดยไม่ได้รับความรู้ที่พระองค์ทรงแสวงหาเลย พระองค์จึงเลิกการบำเพ็ญทุกขกิริยา หันมาดำเนินชีวิตอย่างธรรมดา ในตอนสายวันเพ็ญเดือนหก นางสุชาดาธิดาวานิชผู้มั่งคั่ง ได้ถวายข้าวมธุปายาสแก่พระองค์ พอตกตอนเย็นมีชายตัดหญ้าคนหนึ่งถวายหญ้าคาแก่พระองค์มัดหนึ่ง เพื่อเป็นที่รองประทับ พระองค์ถือว่าสิ่งเหล่านี้เป็นลางดีของพระองค์ จึงประทับนั่งบนบัลลังก์หญ้านั้นอยู่ใต้ต้นโพ มีพระหฤทัยแน่วแน่ ทรงเปล่งอุทานว่าหนังเส้นเอ็นและกระดูกของเราเหี่ยวแห้ง เลือดในกายของเราจงเหือดแห้งไป ถ้าไม่ได้บรรลุพระโพธิญาณ เราจะไม่ยอมลุกจากที่นี้เป็นอันขาด ฝ่ายพญามารเมื่อเห็นว่านักบวชสิทธัตถะตั้งปณิธานอย่างเด็ดเดี่ยวเช่นนั้น จึงใคร่ครวญหาทางที่จะป้องกันมิให้พระองค์พ้นไปจากอำนาจของตัวได้ จึงบันดาลให้เกิดการวิปริต พายุฝนตกหนัก ฟ้าผ่าเมฆร้องคำรามลั่นทั่วบริเวณ แต่แล้วก็ไร้ผล อาวุธร้ายนานาชนิดที่พญามารยิงไปมุ่งทำร้ายพระสิทธัตถะ ได้กลายเป็นดอกไม้เครื่องสักการะน่าอัศจรรย์ ในที่สุดพญามารและเสนามารก็พ่ายแพ้กระจัดกระจายหนีไปทั่วทุกทิศทาง ในราตรีนั้นเองนักบวชสิทธัตถะก็ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณพ้นจากภาวะแห่งพระโพธิสัตว์ก้าวสู่ความเป็นพุทธะ เมื่อพระองค์ได้ตรัสรู้แล้วพระองค์ได้ประทับนั่งเสวยวิมุตติสุข ภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์นั้น และบริเวณใกล้เคียงเป็นเวลาเจ็ดสัปดาห์ ในระหว่างนั้นได้พบกับวานิชสองคนคือตาปุตตะและคลิกะ ทั้งสองได้ถวายกยาหารที่ปรุงด้วยข้าวสาลีและน้ำผึ้ง และได้แสดงตนเป็นอุบาสกถึงพระพุทธพระธรรมเป็นสรณะ นับเป็นอุบาสกผู้แรกในโลก จากนั้นพระองค์เสด็จดำเนินไปเพื่อประกาศความตรัสรู้ของพระองค์ต่อไป ณ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน แขวงเมืองพาราณสี พระองค์ทรงสอนธรรมแก่นักบวชปัญจวัคคีย์ ผู้ซึ่งครั้งหนึ่งได้ติดสอยห้อยตาม เป็นสาวกอุปถากบำรุงพระองค์ และได้ละทิ้งพระองค์ไปเพราะเข้าใจผิดว่าพระสิทธัตถะคงหมดหวังที่จะได้ตรัสรู้เสียแล้ว ณที่นั้นพระองค์ได้ตรัสพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเป็นครั้งแรก อันจัดเป็นปฐมเทศนาใจความสำคัญในพระสูตรนั้นว่า บรรพชิตควรเว้นจากสุดโต่งสองอย่างคือการปล่อยตัวให้หมกมุ่นอยู่ในกามสุขประการหนึ่งและการทรมานตนให้ลำบากเปล่าประการหนึ่งและควรดำเนินตามทางสายกลาง เมื่อจบพระธรรมเทศนานักบวชปัญจวัคคีย์ได้ยอมตัวเป็นสาวกของพระองค์พระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาจึงได้เกิดขึ้นแต่บัดนั้นมา หลังการตรัสรู้แล้วได้หนึ่งปีพระเจ้าสุโธทนะได้ทราบกิตติศัพท์ของพระโอรส จึงได้ส่งทูตไปอัญเชิญเสด็จกลับมายังกรุงกบิลพัสดุ์ด้วยเหตุนั้นพระองค์ได้เสด็จมาสู่มาตุภูมิของพระองค์ พระเจ้าสุโธทนะทำคารวะพระราชโอรส ซึ่งบัดนี้ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้ววันต่อมาพระพุทธองค์ได้เสด็จออกบิณฑบาตไปตามถนนสายต่างๆในสายตาของพระนางยโสธราเห็นว่า พระองค์ในชุดกาสาวพัสนี้งดงามมีสง่ามีสง่าราศี ยิ่งกว่าอยู่ในชุดของเจ้าชายแห่งราชบัลลังก์ พระนางได้หมอบกราบแทบบาททุกคนของพระพุทธเจ้า แล้วดำรัสกับพระโอรสว่า ราหุล ลูกจงขอพระราชทานทรัพย์มรดกจากเสด็จพ่อของเจ้าเถิด พระพุทธเจ้าได้มอบมรดกที่สูงกว่าทรัพย์สมบัติใดๆในโลกให้แก่พระกุมาร โดยให้ราหุลบรรพชาเป็นสามเณร นับเป็นสามเณรองค์แรกในพระพุทธศาสนา ในครั้งนี้เจ้าสัพยะนักร้อยได้สละสมบัติออกบวชตามด้วย แม้นายอุบาลีช่างกัลบกประจำราชสำนักของพระเจ้าสุโธทนะ ก็ได้ออกบวชอุทิศตนเป็นสาวกของพระศาสดาด้วยอีกผู้หนึ่ง ต่อมาอีกสามปีได้เกิดกรณีพิพาทระหว่างพวกศากยะกับพวกโกริยะ ด้วยเรื่องน้ำในแม่น้ำสายที่กั้นเขตแดนของชนสองแคว้น ถ้าแม้ไม่ได้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จห้ามปรามแล้วไซ กรณีพิพาทนั้นก็คงจะต้องถึงขั้นเกิดสงครามประหัตประหารกันอย่างน่าสยดสยองเป็นแน่แท้ หลังจากเหตุการณ์นั้นเล็กน้อยพระเจ้าสุโธทนะได้เสด็จสวรรคต พระนางมหาประชาบดีโคตมีพระน้านางของพระพุทธองค์ ได้ขอบรรพชาเป็นภิกษุณีโดยมีพระอานนท์พุทธอุปถาก เป็นผู้สนับสนุนอย่างแข็งแรง ภิกษุณีสงฆ์ในอินเดียจึงเริ่มเกิดขึ้นมาแต่บัดนั้น ก่อนหน้านั้นผู้หญิงอินเดียไม่มีสิทธิ์ที่จะออกจากเรือนบวชเพื่อปฏิบัติจิตใจให้หลุดพ้น ตลอดเวลาที่ผ่านไปพระพุทธองค์พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์สาวก ได้จาริกไปตามนิคมน้อยใหญ่ทั่วอินเดียต้องเผชิญต่อสู้เพื่อเปลี่ยนจิตใจประชาชนจากความเชื่อถือเก่าๆมากมาย ซึ่งส่วนใหญ่เชื่อเรื่องอัตตาและลัทธิการบูชายัญ พระองค์ทรงชี้ให้เห็นโทษของการทำชั่วแสดงให้เห็นคุณประโยชน์ของการประพฤติดีคือศีลสมาธิปัญญา วางหลักการคิดที่มีเหตุมีผลไว้และได้เพิ่มจำนวนพระสงฆ์ เป็นไปอย่างไม่หยุดยั้ง ต่อมาเมื่อพระพุทธเจ้ามีพระชนมายุครบเจ็ดสิบสองพรรษาพระเจ้าพิมพิสารแห่งมคธรัฐ ถูกพระเจ้าอาชาติศัตรูราชโอรสสำเร็จโทษเพราะเชื่อตามคำยุยงของพระเทวทัตผู้ใจบาป ซึ่งทั้งสองพระองค์นี้ได้ช่วยกันวางแผนที่จะปลงพระชนของพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยอุบายต่างๆแต่ทั้งสององค์ก็กลับพ่ายแพ้อย่างราบคาบ ครั้งหนึ่งพระเทวทัตได้กลิ้งหินลงมาจากเขาสูงเพื่อให้ทับพระพุทธองค์ขณะเสด็จจงกรมอยู่ณเชิงเขา แต่ด้วยอำนาจบารมีของพระองค์ก้อนหินได้กระทบกับชะง่อนผาแต่กระจัดกระจายก่อนที่จะตกลงมาถึงพระพุทธองค์เพียงสะเก็ดหินเล็กๆก้อนหนึ่งเท่านั้นที่กระเด็นมากระทบถูกนิ้วพระบาทของพระองค์จนห่อพระโลหิต ครั้งสุดท้ายพระเทวทัตได้ปล่อยช้างนาลาคีรีซึ่งกำลังตกมันให้มาทำร้ายพระพุทธองค์ แต่ด้วยอำนาจพระเมตตาช้างนั้นจึงกลับมาหมอบแทบพระบาทของพระองค์ สองปีก่อนการปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ศากยตระกูลต้องประสบกับชะตากรรมอย่างน่าอเนจอนาถเนื่องด้วยพระเจ้าวิฑูฑภะโอรสของพระเจ้าปเสนทิโกศลกับพระนางวาสภขัตติยาธิดาของเจ้าสักยะ เสด็จเยี่ยมเยียนราชตระกูลฝ่ายมารดาและถูกเจ้าสักยะดูหมิ่นว่าเป็นลูกนางทาสีเกิดความเครียดแค้นยิ่งนักตั้งพระทัยจะแก้แค้นสักยะตระกูลให้จงได้เพราะฉะนั้นหลังจากพระราชบิดาของพระองค์สิ้นพระชนม์ พระองค์ก็เคลื่อนทัพเข้าประชิดกรุงกบิลพัส และได้ฆ่าเจ้าสักยะตายสิ้น อันหนึ่งหลังจากเจ้าสักยะได้ประสบความพินาศได้เจ็ดวัน พระอัครสาวกทั้งสองคือพระสารีบุตรและพระโมคคัลลาก็ได้นิพพาน พระศาสดาแม้จะได้รับความสลดสังเวชพระทัยมากกระนั้นพระองค์ก็ยังยังทรงสั่งสอนพุทธบริษัทต่อไป เมื่อพระชนย่างเข้าปีที่แปดสิบพระองค์ทราบชัดว่า พระองค์นั้นเหมือนไม้ใกล้ฝั่งใกล้ต่อความตายเข้าไปทุกขณะ จึงได้พยายามตรัสอธิบายข้อที่อาจเป็นปัญหาเกี่ยวกับพระธรรมวินัยให้พระอานนท์ทราบทุกเรื่อง และได้ตรัสแก่สาวกทั้งหลายว่าตถาคตไม่มีอะไรปกปิดสำหรับท่านทั้งหลายธรรมวินัยที่ตถาคตกล่าวไว้ดีแล้วจักเป็นศาสดาของท่านทั้งหลายในกาลสิ้นไปแห่งเราตถาคต ในระหว่างที่ประทับอยู่ณเมืองปาวาได้รับนิมนต์ฉันสุกรมัทวะที่นายจุนทะช่างทองจัดถวาย ขณะนั้นพระองค์กำลังประชวรหนักด้วยโรคปักขันธิกาพาธเมื่อเสวยสุกรมัทวะ พระอาการประชวรก็กำเริบหนักขึ้นอีกแต่อย่างไรก็ตามการประชวรนั้นมิได้ทำให้พระองค์ท้อถอยในการที่จะเสด็จดำเนินไปยังกรุงกุสินาราแต่ประการใด เมื่อเสด็จถึงสารวโนทยานป่าไม้สาระ พระองค์รับสั่งให้พระอานนท์ปูลาดอาสนะใต้ต้นสาระคู่อันเป็นที่คล้ายๆกับเมื่อตอนพระองค์ประสูติ พระองค์ประทับสีหไสยาสน์ประทานโอวาทแก่หมู่สาวกทั้งฝ่ายบรรพชิตและคฤหัสถ์ ซึ่งไปชุมนุมกันหลายพันคนเพื่อเฝ้าพระองค์เป็นครั้งสุดท้ายและพระองค์ก็ได้ตรัสปัจฉิมโอวาทมีเนื้อความปรากฏดังที่อาตมาภาพได้ยกขึ้นเป็นหัวข้อเทศนานั้นว่า ภิกษุทั้งหลายบัดนี้ เราเตือนเธอทั้งหลายว่า สังขารมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดาท่านทั้งหลายจงพยายามเพื่อความหลุดพ้นด้วยความไม่ประมาทเถิด เมื่อพระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานในวันวิสาขปูรณมณีอันเป็นวันคล้ายกับวันที่พระองค์ประสูติและตรัสรู้ พระสรีระของพระพุทธองค์ได้รับการถวายพระเพลิงอย่างสมพระเกียรติณกรุงกุสินารานั่นเอง เสร็จแล้วสงครามแย่งพระธาตุระหว่างกษัตริย์เจ็ดนครเกือบจะปะทุขึ้น หากไม่ได้โทนพราหมณ์เข้าเจรจาเข้าเจรจาไกล่เกลี่ยและแบ่งพระธาตุเป็นแปดส่วนมอบให้กษัตริย์เหล่านั้นนครละส่วนพระสถูปได้มีการสร้างขึ้นในส่วนต่างๆของอินเดียเพื่อเป็นที่บรรจุพระธาตุของพระพุทธองค์ แสดงพุทธวัตรมาตั้งแต่ประสูติจนปรินิพพานก็พอสมควรแก่เวลา เทศนาปริโยสาเนในอวสานแห่งพระธรรมเทศนานี้ อาตมาภาพขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและขออำนาจบุญกุศลที่ทุกท่านได้บำเพ็ญในโอกาสนี้จงเป็นบารมีเดชานุภาพปราบปรามสัพพะอุปัทวันตรายทั้งปวงและขอให้ท่านทั้งหลายและเจ้าของการเทศคือครอบครัวคุณนันทนาสิทธิโอสถ ประสบแต่ความสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลในสิ่งที่มุ่งมา่ปรารถนาอันเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมทุกประการและประทานแสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมสมัยได้เวลาจึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้